นะครับ หรือวางไข่อีกเก้า อัตรานะครับ ดูหน่วยกล้าแล้วนะครับทุกท่านเป็นนักวิ่งนะครับมืออาชีพได้นะครับ
อาบน้ำเชิญเลยนะครับเชิญครับ นี่น้ำนี่ ข้าวต้มครับ ข้าวต้มครับ
สำหรับอาหารนะครับเครื่องดื่มนะครับท่านสามารถเข้าไปรับ เก้าที่เดิมนะครับอาคารอเนกประสงค์อยู่ที่เทศบาลนะครับมีข้าวต้มนะครับไว้รองรับท่านด้วย แล้วก็อ่ะยาแก้ปวดฟรีนะครับ
ลำดับที่เท่าไหร่ครับ
ที่หลัง
ลำดับที่หนึ่งของผู้หญิงนะครับ
นะครับก็ นะครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
สบายใจ
โอ้ไม่ได้ซ้อม
มีสอง
สุดยอดมากครับ ขอบคุณครับ
คุณตรงกับและใครไม่รอดนะครับข้าวต้ม นะครับ
เออ
ไม่แก้ โอ้ยแปลกนะครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับปีรอบที่แล้วอ่าติดหนึ่งในสิบใช่ไหมครับ อ่าปีนี้นะครับเสียสละให้ พี่น้องนะครับได้
เอาพยาบาลพยาบาลดู
พิจารณาไปนะครับ
ดูท่านรองหน่อย
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูท่านรองหน่อย
คนที่สิบสามนะครับปอ
ปั้มหัวใจปั้มหัวใจ
นะครับ โอ้ลุงพงษ์นะครับลุงพงษ์โอ้สุดยอดเดินรถเดินรถมามาเนี่ยเดินรถมาใช่ไหมครับ ดูจากเหงื่อแล้วนะครับวิ่งเต็มนะครับวิ่งเต็ม วิ่งเพียงพอเลยนะครับ เอาฝ่ายหญิงครับฝ่ายหญิงท่านที่สองครับฝ่ายหญิงท่านที่สองเบอร์ชื่ออีกท่านหนึ่งนะครับท่านที่สอง สุดยอดมาก เดี๋ยวมานะครับ นะครับ ที่ได้ที่เป็นที่สิบหกสิบห้าเนาะสิบห้านะครับทีนี้อาจารย์อาจารย์ ไม่ได้มีสิทธิ์ปีนี้นะครับรอบที่ก่อนได้ติดปีหนึ่งในสิบนะครับสุดยอดนะครับก็นั้นนะครับแล้วก็ข้าวต้ม สวัสดีครับคุณคุณเจ๋วคุณเจ๋วคุณเจ๋ว
ครับผม
เจ็ดแปดเก้าเคนะครับสุดยอดผู้หญิงมีสิบท่านสุดยอดมากอ่าผู้หญิงนะครับสำหรับฝ่ายหญิงนะครับมีสิบท่านนะครับเป็นลำดับที่ หกนะครับเจ็ดแปดเก้านะครับ โอ้พี่เอกสุดยอดครับผม ผมเสียแล้วฝ่ายหญิงสี่ท่านครับฝ่ายหญิงสี่ท่านครับอ่าผู้หญิงสวยครับสุดเลยนะครับผู้ติดตามนะครับ
สู้ๆครับ
ถ่ายรูปสวยๆนะครับ
งวดนี้เท่าไหร่ครับลำดับ หนึ่งในหนึ่งในยี่สิบเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่างวดที่แล้วติดหนึ่งในสิบมันมาครับ
ที่สามครับวันที่แล้ว
โอ้สุดยอดครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ผมยังไม่ใจแล้วผมไม่ใจแล้ว ยากยากมากเลยนะครับโอ้ ดูสองท่านนี้ก็เป็นมืออาชีพมากเลยนะครับ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด คนที่แปดนะครับอ่าคนที่เก้ากำลังสัมภาษณ์ครับคนที่เก้านะครับมีดีด้วย อ่าคนที่เก้าครับคนที่เก้าครับเชิญครับเชิญครับผมหน่อยครับผมหน่อยครับผมหน่อย เออสวยงามสวยงามครับ อ่าคนที่เก้าคนที่เก้า ฝ่ายหญิงมีอีกหนึ่งท่าน
ที่หนึ่งนะครับเมื่อเนี่ยโอ้สุสุดยอดเลย
ท่านนะ เป็นคนสุดท้ายนะครับคนสุดท้าย คนที่สิบนะครับ
ทำเวลา ยี่สิบ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเท่าไหร่
เลย
ครับ ต้นๆเนาะครับผมประมาณ ยี่สิบสี่ นาทีครับ
ครับ
เข้ารวม
เอาครับผมครับผมครับผม
เดี๋ยว ไปทานยาก่อนอาหารก่อนครับ ครับผมแสดงความยินดีด้วยครับชนะเลิศนะฮะ ประเภทชายนะครับ เข้าเป็นอันดับที่หนึ่งในเวลา สิบห้า นาทีนะครับหรือต่ำกว่านั้น เดี๋ยวคนทีมมาแจ้งทีหลัง ขอบคุณครับผม ครับต่อไปนะครับประเภทหญิงนะครับเข้าเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับคุณจารุณีน้อยเมือง น้อยเมืองเปือยนะครับ จากโรงเรียนประถมตำบลนิคมครับสุดยอดมาก ดูท่าแล้วรุ่นนี้ผ่านฮะผ่าน ฟูลมาราธอนมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิ่ง วิ่งอะไรนะครับวิ่งส่งเสริมสุขภาพนะครับวิ่งฟรีนะครับต่อไปผมขอดันประเภทชายยาวเลยนะครับแล้วจะค่อยต่อด้วยประเภทหญิงครับ ประเภทชายนะครับ ท่านที่สองนะครับคุณชาญชัยภูซ้ายศรีนะครับท่านรองผู้จัดการโรงเรียนวัดเวรุวันคุณผู้ชายครับ ปกติเราจะรับรางวัลแฟนซีวันนี้มาธรรมดา ครับผม สุดยอดครับผม ที่สามท่านที่สามครับคุณทิติศรีสมบัติจากตำบลโนนบุรีครับ ลุงพงของเรา อย่าลืมต้องคิดความคิดไปด้วยถ่ายคลิปตัวเองขณะรับรางวัล เป็นใครต้องการประชาสัมพันธ์ติดตามลุงพงได้นะครับลุงพงคนภูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ประชาสัมพันธ์อำเภอสหัสขันธ์ของเราด้วยนะครับสุดยอดครับ รอบหน้ารอบหน้าลุงพงจะเอาที่หนึ่ง นะครับท่านที่สี่ครับ ร้อยตำรวจเอกถาวรวิเศษศรีนะครับจากสภ.เขาวัวนะครับ ตอนนี้ท่าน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 ออนดีท่านวิ่งเพื่อสุขภาพครับปกติต้อง สับห้าครับ ห้ากิโลห้านาทีท่านทำมาแล้ว ขอบคุณครับต่อไปนะครับคุณปราณี ผู้แถวเชือกจากตำบลสาสขันธ์ครับ ท่านที่ห้านะครับ
ใช้เวลาประมาณ
คุณประณีผู้แถวเชือกนะครับจากตำบลสังขขันธ์ครับ
ยี่สิบหกนาที
สุดยอดมากครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับท่านต่อไปครับ คุณยุทธพงษ์แก้วพงศ์จากตำบลโนนน้ำเที่ยงครับ ท่านชายปีนี้ทำเวลาดีได้เลยนะครับ ท่านที่เจ็ดนะครับ คุณชัชวาลชัยเทพนะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองครับ ปกติหัวหน้าโจ้จะจะเข้าที่หนึ่งครับแต่วันนี้เนื่องจากไปเที่ยวมาเลยเหนื่อย ได้ข่าวว่าไปเช็คอินที่อื่นมา ซึ่งไปวิ่งมายินดีด้วยครับต่อไปนะครับ ท่านที่แปดนะครับคุณวชิรวิทย์ทรัพย์เพิ่มจากตำบลภูสิงห์ครับ ครับผมยินดีด้วยครับ ท่านต่อไปครับ คุณธนวัฒน์ศรีส่องฟ้าจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้โอ้โหมาร่วมกิจกรรมที่อำเภอสังขขันธ์ของเรา และท่านที่สิบที่เข้ารับรางวัลประเภทชายนะครับที่คล่องอย่างไม่น่าเชื่อนะครับวิ่งแซงในโค้งสุดท้ายท่านปลัดชนัยคีรีครับ ท่านนี้นะครับที่แซงโตใหญ่ ทำให้ร้อยใหญ่ของเราไปอยู่ที่สิบเอ็ด ครับผมยินดีด้วยครับต่อไปประเภทหญิงนะครับ ท่านที่สองนะครับประเภทหญิงคุณชนัญญาชิดา ชนันชิพระราศีใช่ไหมครับขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะครับ จากตำบลโนนศิลาครับ <laughs> แล้วต่อไปครับคุณสิรินทาคำนาดีจากตำบลโนนศิลาครับ โอ้โหโนนศิลา ครับผม ท่านต่อไปครับคุณสุภัตราภูพนาแสงจากตำบลโนนศิลาครับ สุดยอดมากเลยชาวโนนศิลานี่มาขาแรงจริงๆนะครับ ลำดับต่อไปครับคุณจันทวีผลช่วยจากตำบลโนนศิลาครับ โอ้โหโนนศิลาขาแรงทั้งนั้นนะครับ ลำดับต่อไปครับจะมาที่คุณมณิวันสอนโคตรจากจังหวัดภูสิงห์ครับ สุดยอดมากเลยครับ ท่านต่อไปครับ คุณสมพรนรทัศน์จากตำบลโนนศิลาครับ ลำดับต่อไปครับคุณสมพรผารุธรรมจากตำบลโนนศิลาครับ โอ้โห ในสิบคนมีโนนศิลาแปดคนนะ ขาแรงจริงๆต่อไปครับ และท่านที่เก้าคุณคำมุงพลาศรีจากตำบลโนนศิลาครับ และท่านที่สิบนะครับคุณนภกรภูเล่นกีจากตำบลโนนบุรีครับ สุดยอดมากครับ สุดยอดจริงๆทั้งยี่สิบท่านและผู้ที่เข้าร่วมงานทุกท่านนะครับขอบคุณมากสุดยอดเชิญร่วมถ่ายรูปกับท่านประธานและก็ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับท่านที่เดินทางมาถึงพื้นที่ก็มีนักกีฬา เชิญรับประทานอาหารน้ำดื่มผลไม้ ที่กองบริการนะครับและท่านที่อยากจะร่วมถ่ายภาพเช็คอินเป็นที่ระลึกในการร่วมสร้างสุขภาพในครั้งนี้เรียนเชิญนะครับ นะครับขอบพระคุณธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาสหัสขันธ์สนับสนุนน้ำดื่มตลอดงานขอบคุณธนาคารออมสินสาขาสหัสขันธ์สนับสนุนน้ำดื่มตลอดงาน ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับท่านนายอำเภออาจารย์นะครับ นายอำเภอคนเก่งคนแกร่งของเรา สนับสนุนตลอดงานท่านมาตั้งแต่เช้าๆวันนี้ท่านนายอำเภอก็สละสิทธิ์ในการเอาที่หนึ่งนะครับเพื่อมารอมอบรางวัล
ชิดค่ะชิด
นะครับตอนนี้จัดโปสเตอร์ให้สวยที่สุดนะครับ อยากขึ้นเป็นนางเอกแต่ขอคุยข้างล่าง <laughs> ยิ้มเพิ่มเลยครับ ท่านปอใหญ่ผู้ผิดหวังนะครับปกติจะได้ที่สุด <laughs> ชูมือนะครับชูมือนะครับข้างขวานะครับข้างขวามือเลยครับโอเค นะครับ ครับเราจะไปหากินกับ To Be Number One หนึ่งนิ้วเลยครับ หนึ่งนิ้วนะครับ สุดยอดมากครับสุดยอดมากครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านนายอำเภอสหัสขันธ์นะครับ